ฝันเห็น ถุงยาง ฝันเห็นถุงยาง ฝันว่าซื้อ ฝันว่าซื้อถุงยาง ฝันเห็นถุงยาง ฝันว่าซื้อถุงยาง ฝันว่าใส่ถุงยาง ฝันเห็นถุงยางแปลว่าอะไร ในฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงจิตวิญญาณของท่าน จะเติบโตและเข้มแข็ง สมมุตินี่คือฤดูฝน เมื่อฝนหมดไปก็เข้าฤดูหนาว ในฤดูกาลใหม่ที่มันจะมาถึงอ่ะจิตวิญญาณของท่านจะเติบโต ท่านจะมี ความทะเยอทะยานที่จะก้าวหน้าในชีวิต การฝันเห็นถุงยางหมายความว่า ท่านมีความปรารถนาที่อยากจะ ประสบความสำเร็จ ในชีวิต อยากจะรวย อยากจะมีชื่อเสียง อยากจะเป็นผู้ใหญ่ ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยมีคน เอาเรื่องของท่านน่ะ ไปพูดในทางไม่ดี มีคนนินทาว่าร้ายเอาเรื่องของท่านไปพูดไม่ดี ท่านจะถูกนินทาว่าร้ายทางด้านการเงิน เลขนำโชค เก้าห้าสอง เก้าห้าสอง เก้าสองห้า เก้าสองห้า รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ท่านโชคดีค่ะ